ออฟโรดเลยเขาออกแบบมาเพื่อที่จะช่วยให้เราตะกุยหินดินทรายกันใหญ่มากนะคะ ใส่กับแม็กของอเมริกันชุดวายนะ ใส่เป็นล้อไซส์ไหนคะครอบสเกิร์ตนะ ครอบว่าปักนกแก้วลักจูงให้เหมือนเดิมเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับทัดฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะ ใครที่ติดตามทัดอยู่สามารถเข้าไปดูเพจทัดได้ที่เพจพระนครใน Facebook นะคะ วันนี้ทัดมีตัว เอ็กซ์ แอล ที สอง คันสีขาวและสีดำแต่งหน้า Raptor แบบนี้มาให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสีขาวที่เป็นเกียร์ธรรมดาและสีดำที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมีการตกแต่งความดุดันจากล้อที่ไม่เหมือนใครยังไงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวสีดำกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ใส่ตัวกระจังหน้า Raptor เข้าไปนะ ดูดุดันแล้วก็ใส่ตัวชุดครอบสเกิร์ตและ wide body ครอบกันชนเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวคิ้วซุ้มล้อนะที่โค้งรับกับชุด wide body ขนาด หก นิ้วเรียบๆนะคะ ไม่มีลายเนาะมาดูตัวล้อเลยค่ะ มาดูใกล้ๆกันเลยนะอยากให้อยากให้เห็นมากเลยว่าล้อตรงนี้ใหญ่มากนะคะ ใส่กับแม็กของอเมริกันไซส์ ยี่สิบสอง แม็ก ยี่สิบสอง สีดำขอบเงินแบบนี้เลย หน้ายางใหญ่มากๆนะคะ เน้นวิ่งออฟโรดเลยเขาออกแบบมาเพื่อที่จะช่วยให้เราตะกุยหินดินทรายกันมันกันไปเลยค่ะ เท่จัดประหลัดบอกเลยนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นยาง เอ็ม ที นะ เสริมปีกนกปรับองศาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวสีขาวกันเลยค่ะ ว่าตัวสีขาวแต่งหน้า Raptor และก็แต่งหน้าชุดวายนะ ใส่เป็นล้อไซส์ไหนคะหน้า Raptor แบบนี้เลยค่ะ พื้นสีดำล้วนๆ ครอบสเกิร์ตนะ ครอบกันชนเป็นสีดำแต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นพ่นสีดำอย่างเช่นตัวเกียร์ออโต้นะ ตัวนี้สเกิร์ตเขานะคะ คางของเขานะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ค่ะ คิ้วตรงนี้นะจะเป็นของชุดวายเช่นกันค่ะสีดำเงาแบบนี้เลย และล้อตัวนี้จะมีขนาดที่เล็กลงกว่าเกียร์ออโต้เมื่อกี้นะ เป็นไซส์ ยี่สิบซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ออกแบบมาเพื่อออฟโรดเช่นกันเพียงแต่ลดขนาดของแม็กลงไปนะคะ ความนุ่มก็จะมีเพิ่มมาจากความนุ่มก็จะมีมากกว่าตัวเกียร์ออโต้นะ เนื่องจากตัวนี้แก้มยางเขาจะสูงขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายทั้งสองอันนี้เลยนะ ด้านท้ายที่เป็นเกียร์ออโต้นะ แต่งเป็นตัวครอบฝาท้ายนะ พื้นสีดำ FORD แบบนี้เลยค่ะ เพื่อป้องกันพวกเศษหินดินทรายที่เวลาตะกุยขึ้นมากระเด็นนะทำให้ฝาท้ายของเรานะ สีไม่หลุดล่อนเป็นรอยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวกันชนท้ายนะคะของเดลต้านะ มีไฟตัว แอล อี ดี มาให้ทั้งสองฝั่งและและตัวห่วงโอเมก้าลากจูง รองรับการใส่บอลหรือว่าปักนกแก้วลากจูงให้เหมือนเดิมเลยค่ะ เสริมหล่อไปอีกกับการใส่ข้อไฟท้ายนะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดาก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเขาใส่แต่ตัวครอบไฟท้ายนะ และตัวนี้ก็ติดคำว่า Ranger พ่นลงไปนะ ไม่ได้ติดเป็นอะคริลิกนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับ เอ็กซ์ แอล ที สอง สีคันนี้นะ ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้คันนี้นะ ใครสนใจที่จะให้ทัดตกแต่งหน้า Raptor แบบนี้แล้วใส่ล้อใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะ แจ้งกันมาได้เลยค่ะ วันนี้ทัดลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ